โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอ่านเม้นต์นะครับ เม้นต์แรก ตามค่ะ ตามไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตามไปไหนครับ เออ อ้าว ข้อความมาแล้ว น่ารักจัง อืม ลุงพูดดีมาก ผมชอบลุงมากเลยครับ ลุงก็น่ารักเหมือนกัน ดี สวัสดีค่ะ ตามกลับแล้วค่ะ ตามกลับไปไหน รู้จักกันด้วยเหรอ ไอ้หนวลถ่ายรูปดิ อย่าอย่าพูดเล่น ปวดหัว น้องครับ ปวดหัวแล้วทำไมไม่กินยาครับ
Okay.
อืม
ปวดหัวครับ
มองพี่กะละ เบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยว
ฟังนะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะ พี่ก็บอกแล้วว่าในคลิปนี้ มองไปที่อื่น เออ แล้วมองหน้าพี่ทำไมอ่ะ
สีแดง
อย่าให้เบี้ยวกว่านี้ไหม โอเคครับ ก็เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวตอบกันใหม่ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาอ่านเม้นใหม่ นี่